ฮัลโหลมึงจะ warp หนีหาพ่อมึงไงวะฮะไอ้กาก
ฮัลโหลพี่ไฟบัวขอเหรียญหน่อยดิ
warp หนีไหมอะโหลโหล หน้าหี warp หนีควยเสียงก็ยังไม่แตกนะมึงสัตว์เดี๋ยวกูตบหน้าหีไอ้ลาวต่อยเปล่า
โอ้เก่งมากมาก
ควย กูท้าต่อยไม่กล้าต่อยแขนก็ด้วยในสัตว์เหมือนแม่มันในควยกับพันแม่มันในหน้าหีเดินขาเป๋ควยไปส่งมันหน้าโรงเรียนในควยได้ตังไปวันโรงเรียนวัน10 บาทที่จนในสัตว์บ้านก็จนหลังคาบ้านมันก็เป็นสังกะสีโดนบูลลี่ที่โมงไปควยกระจอกไอ้สัตว์คอมก็กากไอ้ลาวเงียบหาพ่อมึงที่ใบไอ้สัตว์มึงจะมานั่งไม่นั่งเหม่อนั่งมงนั่งบ่นเฮียอะไรมึงเฮียกระจอกกระโหลลามาม่าปลากระป๋องกูแล้วไม่บงไม่เบากูด่าได้หมดเข้าใจปะฮะเข้าใจปะไอ้เฮียเงียบหาพ่อมึงเด็กสลัมไอ้เฮียฮะไอ้เด็กสลัมคลองเตยควยโดนด่าพังไอ้ควยโดนด่าพังเงียบหาพ่อมึงไงก็กากจน
เห่ามาเยอะเลยครับเห่ามาเยอะๆเลยครับเยอะๆรำคาญครับเห่ามาเยอะๆเลยครับเห่ามาเยอะๆเลย เห่ามาเยอะๆเลยครับไม่สนหรอกครับเห่ามาเยอะๆเลยเห่า
ฮะ อะไรไม่สมไม่สมแม่มึงไอ้หน้าหีสำเนียงใต้ออกไอ้ควย
เห่ามาเลยครับเห่ามาเยอะๆเลยเห่ามาเยอะๆเลยเห่ามาเยอะๆเลย
สำเนียงใต้ออกไอ้ลาวไอ้เด็กเหี้ย
เห่ามาเยอะๆเลยครับ
ไอ้หน้าหีเด็กเหี้ย ไอ้กากโดนกูด่าพังไอ้โง่หนีไปดิเอาไปหนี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 ดิ ก็หนีดิมึงก็หนีดิฟันหล่อฟันหักไอ้ควยตาก็หลีตาก็ปินนะมึงไอ้ควยสัตว์เดี๋ยวกูเตะเด็กเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยเนมก็ไม่มีสัตว์วัดเนมกูบ้าไอ้ควย ไอ้ลาวจากมึงนายน้องเขาได้บ้าไอ้สัตว์เสียงแล้วพังเสียงยังไม่แตกเลยควยเจ้าอะไรมาวัดอะกูไอ้ที่ลาว ฮะเฮียตุ๊ดไอ้สัตว์ไอ้ตุ๊ดแต๋วติดตีนไอ้เฮียลูกกะหรี่หีดำหีแม่มึงก็ดำตอบโดดได้ปะฮะไอ้ลูกกะหรี่ควยดงควยดำหีจับกลางไว้น้องใครเขาจะมึงควยหน้าตามก็เฮียหน้าตามก็ดำหน้าตามก็ทุเรศทุรักกันดานไว้เฮียหน้าตาก็เป็นหลุมเป็นบ่อไอ้สัตว์หน้าตาอย่างไปดูทางไม่ควยกระจอกไอ้ลาวไอ้เฮีย
นะผมไม่เชื่อ
ควยด่าก็ด่าไม่สู้ไอ้สัตว์พอกูด่ามึงก็ด่าที่ชั้นต่ำไอ้ควยต่ำตมไอ้เฮียไอ้ต่ำตม
เหี้ยกูแล้วมึงเด็กน้อย ไม่เชื่อดึงโคลากินไปเหมือนพ่อเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ต่ำตมฮัลโหลไอ้ต่ำตมมึงหนีกูหาพ่อมึงไงมึงหนีกูหาแม่มึงไงวะ
ไม่ได้เป็นเด็กจน